กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by ดร.อรวรรณวันนี้คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะไม่ให้ความรู้กับพวกเรานะคะ เพราะว่าเกิดคำถามขึ้นมาว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ยังสามารถที่จะรับวัคซีนต้านโควิด -19 ได้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือได้ แล้วควรจะรับวัคซีนเมื่อไหร่ ลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกนะคะ วันนี้ก็ตอบคำถามซึ่งถามกันเข้ามามากเลยว่า ตัวเองเนี่ยติดโควิดแล้ว ทั้งที่เพิ่งฉีดวัคซีนไป บางคนก็ฉีดมา1เข็ม บางคนก็ฉีดครบ2เข็มแล้วก็มาติดโควิดนะคะ ถามว่าทำไมถึงติด และติดแล้วยังต้องฉีดวัคซีนอีกไหมนะคะ ก็อย่างที่หมอเคยอธิบายว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ติดโควิดนะคะ เพียงแต่เขาพบแล้วว่าการฉีดวัคซีนทำให้เรามีภูมิ พอเรามีภูมิเนี่ยพอติดโควิดอาการก็จะไม่หนักเทียบกับถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ นั้นการที่เราฉีดวัคซีนแปลว่าเรามีภูมิ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ติด จะติดโควิดหรือไม่ติดมันอยู่ที่การป้องกันดูแลของเราเอง ซึ่งเป็นด่านแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อติดแล้วเนี่ย เราจะต้องฉีดเข็มต่อไปไหม ถ้าเพิ่งฉีดมา1เข็มก็ยังต้องฉีดค่ะ ก็พอหายแล้วเนี่ยก็ให้ไปฉีดวัคซีนมันอยู่ที่ถ้าเราจะฉีดอะไร ถ้าเข็มแรกเราเป็นซีโนแวคเนี่ย หลังจากติดแล้วเข็มที่2เนี่ย ก็ถ้าเผื่อโควต้าเป็นซีโนแวคอีกก็รีบไปฉีดภายใน2อาทิตย์หลังจากที่หายแล้ว แต่ถ้าเผื่อได้เป็นไฟเซอร์อะไรเงี้ยอาจจะ ฉีดหลังจากนั้น1เดือนค่ะ หรือว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาก็ตาม ภายหลังที่เราติดแล้วเนี่ยค่ะ หลังจากที่รู้ว่าติดเนี่ยเว้นไปช่วงไป1เดือนให้ฉีดอีก การที่เราติดเนี่ยเราก็มีภูมิขึ้นระดับหนึ่ง แต่ภูมิเนี่ยไม่ได้อยู่ไปถาวรนะคะ ในขณะที่เชื้อ ก็มีการเปลี่ยน strain ของมันนะคะ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนก็เพื่อป้องกัน strain ใหม่ด้วย ซึ่งเราอาจจะไปติด strain ใหม่ แล้วก็การที่เราจะติดเนี่ยหนึ่งก็คืออย่างที่หมอเคยอธิบายอยู่ที่ภูมิของเราว่าเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงไหม ถ้าเผื่อเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรง NK cell ของเราน้อยเนี่ยค่ะ แต่เชื้อเรารับเข้ามาเยอะนี่มันก็จะแพ้นะคะ ทำให้ติดได้ นั่นก็คือต้องป้องกันตัวเองเป็นมาตรการที่สำคัญที่สุดเพิ่มภูมิให้ตัวเอง ใช้ Face Shield ใช้แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วเว้นระยะห่างไม่อยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อ สำหรับคนที่ฉีด2เข็มแล้ว แล้วมาติดถามว่าต้องฉีดเข็ม3ไหมก็เช่นกันค่ะ อย่างที่หมออธิบายแล้ว การที่เราไปติดเนี่ยภูมิเราจะขึ้นระดับหนึ่ง แต่ภูมิเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนก็จะเริ่ม drop นั้นเราก็ควรจะฉีดเข็ม3เพื่อกระตุ้นภูมินะคะ ให้ขึ้นโดยที่อาจจะหลังจากที่เราติดแล้วเนี่ยเราจะเว้นช่วงไปสัก1เดือนถึง2เดือนค่ะ ก็ต้องเริ่มฉีดเข็มที่3แล้วค่ะ แม้ว่าจะเคยฉีดมา2เข็มแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเข็ม4อะไรเนี่ยก็ไปตามวงจร ซึ่งทางภาครัฐก็จะออกข่าวมาให้เราทราบค่ะว่าถ้า ช่วงนั้นเนี่ยเราฉีดอะไรไปภูมิจากสถิติออกมาแล้วเนี่ยภูมิตัวนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนเราจะต้องบูสต์เข็มที่4เมื่อไหร่ นะคะ อันนี้ก็ คอยติดตามชมจากสถิติโลกซึ่งจะมีรายงานมาเรื่อยๆ เพราะเราอยู่ในช่วงของการระบาดเป็นโรคใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นอุบัติในโลกนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ สร้าง ภูมิให้ตัวเองให้แข็งแรงนะคะ โดยทานอาหารดีมีประโยชน์ออกกำลังกายคิดบวกนะคะ ทำชีวิตให้สดชื่นแจ่มใสเนี่ยจะเป็นการป้องกันเป็นเกราะป้องกันโควิดที่ดีที่สุด แล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้เป็นประจำในคอลัมน์ Health Secret by ดร.อรวรรณทุกวันจันทร์ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ